ไป พาเด็กน้อยมาเที่ยวเดินเล่นข้างบ้าน เอฟ ซี ป่าข้างบ้านน่ะไม่ไกลแล้วครับ โอ้เจอปางเก่าแล้วโอ้ปางเก่าใครเนาะ มีปางเก่าเดฟซี อืม เราต้องมาเร็วโอ้ธรรมชาติดีนะ เอฟ ซี ป่าหนองแม่นาครับผม อ่า ต้นสนเลยเนาะมาต้องมาไปเร็วไงเร็ว ห้องน้ำมันสีรอยระย่ำนึงเลย เฮ้ย มอมจะอะไรมอม ไอ้บักซุ่มนี่เองอะอะไรมอมมอมเปื้อนมาแล้วอะเอาลงไปดู อะไรอะไรอะไรเร็วเร็วเร็ว ไม่รู้อะไรสิ ไปไหน คุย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 กัดกัดกัดดึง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 เจอสิมาป่าข้างเมกครับเร็ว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 อะไรมอม เจอไหม พามาเที่ยวป่าข้างบ้านกันเลยเจอรูแล้วเนี่ยมุดหากันอีกแล้วมีตัวเลย ฮะรู้เลยเฮ้ย มอมเจอไหม เฮ้ยมามา อะไรอ่ะ เอาดึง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  ดึงใหญ่แล้วดึงใหญ่แล้ว ดึงใหญ่แล้ว มัดดึง เอาเอาสิเอาสิโอ้โหโอ้โห โอ้โหน่าดูเอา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 ดึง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 เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันดึงดึงโอ้โหแน่นอนเลย แรกๆเอาเอาตังเดินเลาะขี้เกียจกินแรงเขาเออ หากินกันเลยแล้วดึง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  ผม เอฟ ซี มันพามาเที่ยวป่ามันชอบครับผมงี้นะฮะ เอฟ ซี ชีวิตลุงหัวก็เป็นไงครับผมเลี้ยงหมาทำไม เอฟ ซี ไม่เบียดไม่รวย กินพอแล้วชีวิตดึงดึงอืม อ๋อจังเลยอะมันคืออะไรวะอะไรวะเอาอะไรวะ อะไรวะ ครับเดี๋ยวดูคลิปช็อตต่อนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูช็อตต่อครับผม ฮะ ครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ลุงหัวนะฮะโอ้โหโอ้โหแค่ดัง เอฟ ซี แค่เดี๋ยวอะอะไรวะเด็ก เร็วโอ้โหโอ้ โหดึงครับมากครับคลิปนี้ดึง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  เอาดึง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  เอาแท็กแท็กครับขอบคุณมากสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ